สวัสดีจ้าทุกคน คิดถึงกันบ้างไหมนะ วันนี้เรามีภารกิจพิเศษที่จะต้องทำกัน นั่นก็คือ วางแผนที่จะกลับไทย โดยที่ทุกคนรู้ แต่พ่อแม่ไม่รู้ แกจะดีใจขนาดไหนนะ เรากลับกันแค่สองพี่น้องเท่านั้น ดูท่าทางไม่ค่อยตื่นเต้นกันสักเท่าไหร่เลย เราอยากกลับไปให้กำลังใจพ่อกับแม่สักหน่อย แม่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ต้องหายเร็วกว่าเดิมแน่เลยย่อ <laughs> ไปเช็คอินกันก่อน แล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกัน หนักเนาะ เอามาอะไรเยอะแยะ เราขอเลือกกินอาหารที่ร้านจีนละกัน ขอเป็นบะหมี่เกี๊ยวและขนมจีบ เหมือนอยู่ไทยแล้วว่าตอนเนี้ย อีฟตอนนี้เรารออะไรอยู่
เราขึ้นเครื่องตอนกี่โมงนะ3
ทุ่มครึ่ง อยากจะพูดอะไรกับพ่อกับแม่ ตอนนี้จะได้เจอกัน
อยากจะบอกว่า พ่อกับแม่ต้องไม่รู้นะ ว่าลูกอะกลับไทย เพราะว่าตั้งใจที่จะโกหก <laughs> เพื่อที่จะเซอร์ไพรส์อะไรก็ตามนะอย่ารู้ก่อน จะดีที่สุด
หรือถ้ารู้แล้วต้อง
ต้องทำไมไม่รู้ รู้เปล่า เออ นั่นแหละสิ่งต้องทำ แค่นะเชื่อนะ
ถึงไทยแล้วเย่ แต่สภาพดูเหนื่อยมาก อิงอิงกับนินิวมารับ เราแอบวางแผนจะถ่ายวิดีโอพ่อกับแม่กันอีกแล้ว
พ่อสวัสดีจ้ะลุง
เอารถจอดที่ไหน
นู่น ก็มันเต็มอ่ะ
อ้าว
เอานี่ ถั่วและ เอามากินกับเบียร์
มีเบียร์ด้วย
เอาแล้วป้า
เฮ้ย พี่เขาทำ
นี่คนร้องไห้คือนี่ค่ะ
โอ้ยแล้วไม่ไปล้างมือก่อนเลยลูก ก่อนอ่ะ
อุ้ยน้ำตาไหลแกพ่อแกร้องไห้อ่ะ
อันนี้ก็หลอก
หมดเลย
โอ้ตายแล้ววะอันนี้บอกจะไปธุระกรุงเทพหน่อย
เออบอกแล้วสมัครไปธุระกรุงเทพ
ตายแล้วกินถั่วดีกว่า
น้ำกุ้งบอกว่าให้ถ่ายรูป
เช้านี้
พาท่านแม่มาโรงพยาบาล
อันนี้ด้วย
อะไรไม่รู้
มันไม่หายนะลูกนะ สงสัยจะมดกัดต่อย
ไม่รู้สิ
ระหว่างรอแม่ เหตุผลที่พาแม่มาโรงพยาบาลก็คือ แม่เป็นมะเร็งเต้านมเพิ่งให้คีโมครั้งสุดท้ายเสร็จ ไม่นานแม่ก็ติดเชื้อเลยต้องมาให้ยาฆ่าเชื้อนั่นเอง หลังจากพาคุณนายไปหาหมอเสร็จ
คือแม่ให้ทำความสะอาดรถ เพราะแม่อยากทำมากมันสกปรก ต้องใช้ลูกนะจ๊ะ ไม่ออกอะค่ะ ต้องล้างชีป่ะ
เก่งมากเลย ล้างรถก็เป็นด้วย น่ารักสุดๆเลยลูกสาวแม่
แม่แสดง
เออ
ขี่ก็ไม่เป็น
ขับก็ไม่เป็นเดี๋ยวนะ
ขับก็ไม่เป็น
โอ๊ยฟองน้ำให้มันชุ่มๆหน่อย อ่ะ เก่งมากเลยลูก
ต้องเอาแบบเซ็กซี่ป่ะแม่
เอาเลย เอางั้นเลยเหรอ ใส่สายเดี่ยวไหมลูก
ถึงเวลาที่เราจะมาสำรวจตลาดแล้ว อยากกินทุกอย่างเลย ไปดูกันว่ามีอะไรน่ากินบ้าง โอเค ขออนุญาตเริ่มต้นที่ไข่นกกระทา ปลาหมึกย่าง แล้วก็ปลาย่าง โอ้ยน่ากินมากอ่ะ กล้วยปิ้งก็มาจ้า ซีฟู้ดก็มี แซลมอนปูอัดสาหร่าย มันต้มก็มาเนาะ ขนมปังก็มี อาหารช่วงเช้าสายบ่ายเย็นมีหมดทุกอย่าง ข้าวราดแกงก็มาจ้า มีตัวเลือกเยอะมาก เด็ด แล้วก็ข้าวหมูแดงหลากหลายสูตร ตีนไก่ ไก่ทอด โอ้โหดี ลูกชิ้นทอดก็มา ลูกชิ้นปลาก็มี และที่เด็ดคือ ไส้กรอกยักษ์
ใหญ่มากเลยค่ะ ขายยังไงเหรอคะ
ไม้ละ25เท่ากันเลยค่ะ
ร้านต่อไปก็จะเป็นร้านผลไม้จ้า มากันทั้งสวนเลยตลาดนี้ขอบอก ต่อไปก็จะเป็นของหวาน ลอดช่อง สลิม ทับทิมกรอบ สีสันสดใสสุดๆ ไก่ย่าง หมูย่าง ตับย่าง ดี แล้วก็ผักสด มีทุกชนิดอะ เอาจริงๆ ไก่สดทั้งตัวก็มี ไข่ไก่ ไข่เป็ด มาหมดที่ตลาดเสริมสุขบางบ่อเท่านั้นจ้า แต่ตอนนี้ถึงเวลาละ กลับบ้านกันมีเพื่อนรออยู่บ้านเต็มเลย
หันหน้ามาดี
เอียงข้างให้หน่อย เป็นทางเนี่ย เป็นครั้งที่หนูสามารถดึงหัวพ่อ ได้อย่างสาแก่ใจ <laughs> ช่างคนนี้กำลังตัดให้ช่างคนนี้
เออโล้นหนึ่งกำลังจะตัดให้โล้นสอง
พ่อตัดทรงนี้เป็นเพื่อนแม่เลยนะ
อีบ
มันจะเชิญทางนะ อ่ะอยากให้เห็นสองคน
อยากให้เห็นจักรยาน
แม่ จักรยานข้างหลังมันพัง
ด้วยความเท่
เออ กำลังไปบ้านเพื่อนนะคะ นี่คือที่ถ่ายแล้วก็ขี่จักรยานไปในหมู่บ้าน ไปเลยจ้า
ที่หมู่บ้านเราก็จะมีสวนสาธารณะ
นี่นะคะเราจะสาธิตวิธีการปั่นจักรยาน
ให้เร็วที่สุด อันนี้คือเครื่องทำอะไร เครื่องออกกำลังกาย
อันนี้ดึง 5 ครั้ง 1 2 3 1 5 ครั้ง 2 2 3
อีก2
4แล้วก็อีกรอบหนึ่ง 5ถูกต้อง
ทีนี้เราจะตัดภาพมาที่พ่อเล่นตอนเช้าบ้าง
พาคนมีอายุ มาเล่นกีฬา
มันก็ต้องปั่นแล้วก็ดึงดืดดึงดืด
เครื่องเล่นที่2 เท่าไหร่วันนี้
ประมาณ300เพราะว่า เอาวันละ50พอ
<laughs> ทำไมดูทำง่ายจัง
ตดแตกซะ ไม่ใช่ เพราะมันจะมีคอ
บ่ายนี้มีนัดกับเพื่อนร้องคาราโอเกะกัน ดูไอ้ไพพูดไม่หยุดเลย
นี่ร้องได้
ดีใจมากๆเลยที่ได้เจอ ขอมีภาพเก็บตกสักนิดนึงนะ นี่คือเวอร์ชั่นการร้องคาราโอเกะของพี่และเพื่อน ส่วนนี่คือการร้องเพลงของน้องและเพื่อนๆเขา ทุกคนเตรียมตัว สรุปแล้วเมื่อคืนกลับบ้านกันตี 5จ้าหมดแรงกันไป ส่วนวันนี้เป็นวันรวมญาติจ้า
นี่
แม่แม่แม่ร้องเพลงดิ แตงโมแตงโมแตงโม นักกุ้งแอบหนีงานมาหา
ไหนดูสิ ไหนโชว์อีกต้นหอมโชว์หน่อย
เฮ้ย
เทียนหอมโชว์หน่อย
เนี่ย
ไม่มีอะไรจะชิลไปกว่านี้อีกแล้ว
ไปยืนเออ
ไม่ง่ายเลยนะที่จะได้เจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้ กลับบ้านกันเรามีภารกิจต่อ วันนี้เพื่อนมาหาเราเลยจัดหมูกระทะกันสักหน่อย บรรยากาศที่คุ้นเคย นานมากแล้วที่ไม่ได้มากินแบบนี้
ขอมือหน่อยทุกคน ดีมาก
น่ากินจังเลย ขอถ่ายรูปอีกหน่อยสิ นี่คือกิจกรรมตอนเช้าของเรา วันนี้เราตักบาตรกันทั้ง4คนเลย หลวงพ่อยิ้มแฉ่ง
ครอบครัวเลย
อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะ บ่ายนี้เรามาวัดเพื่อเป็นสิริมงคลกันสักหน่อย เราอยู่ที่วัดบางเสาธงนอก ไม่ไกลจากบ้านเลย ถามว่าบ้านเราอยู่ไหน บ้านเราอยู่บางบ่อ มันก็เลยใกล้ เหมือนเราจะเป็นคนกลุ่มแรกที่มาวัดเช้านี้ หรือว่าจะเช้าไปนะ
ตอนนี้กำลังทำบุญลงศพ ให้กับผู้ยากไร้นะครับ ต้องเอาเบาๆอ้าว
อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะ หลังจากไปวัดเสร็จ เราก็ไปช้อปปิ้งกันต่อ ได้ยินว่ามีคนทำกับข้าว
ซื้อมาเดี๋ยวแม่ต้องใส่บาตรซื้อหมูมา แม่ต้องผัดหมูมาแล้วก็ใส่บาตรทุกวัน
นี่แม่จะหั่น
คุณนายทำกับข้าวนะจ๊ะ สุดยอดจริง
หั่น กุ้ง
ให้หั่นทุกอย่างเลยพ่อ
ก็ ไม่ได้กินง่าย เนื้อมันเนื้อปลาเนี่ยเดี๋ยวพ่ออันนั้นให้
ในที่สุดเวลานี้ก็มาถึง เราต้องกลับกันแล้วเหรอเนี่ย
สองสาม อยากอยู่บ้านอยากอยู่บ้านอยากอยู่บ้าน ไม่อยากกลับไปเรียนไม่อยากกลับไปเรียนไม่อยากกลับไปเรียน
ต้องกลับแล้วสินะ อีฟกับอ้อยก็จะหงอยๆหน่อย เวลา2 อาทิตย์ที่เราได้อยู่กับพ่อแม่ ได้เจอญาติพี่น้องผองเพื่อน มันดีต่อใจมากเลยนะ มันจะเป็นแรงผลักดัน แรงใจ ให้เราได้ก้าวเดินต่อไป ฮูเล่ ฮูเล่